สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นนะคะกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็วันนี้ถึงจุดหมายถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงปุ๊บก็ เอ่อตั้งกล้องนะคะทำคลิปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ฉากอาจจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ move move อีกนะคะ ก็ยังไงก็ฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังนะคะ เพราะว่านำไพ่มาประมาณ สองสาม สำรับเองนะคะ ทุกคนนะ คิดถึงทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะคิดถึงเช่นกันนะคะ topic ของเราในวันนี้ค่ะเป็น random นะคะ ส่งพลังให้กับส่งพลังงานให้กับทุกๆคน เรามาดูกันสิว่าใครหึงใครหวงคุณที่สุดในชีวิตนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นใครนะคะ ไหนลองมาเช็คพลังงานนะคะ ดูซิ คลิปแรกของวันนี้นะคะ ขอหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ มากๆเลยนะคะ หาเวลาพักผ่อนนะคะ เช่นกันนะนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์การติดตาม ทุกคน <laughs> คือไพ่ออกมาเองนะคะ ก็ ก็เห็นชัดเจนว่าเป็นอะไรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็นะไพ่ออกมาเองค่ะ ใครหึงใครหวงคุณที่สุดในชีวิต The Sun ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ The Sun Passion ของธาตุไฟ เป็นพลังงานธาตุไฟ เป็นพลังงานต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นสองถ้วยด้วย Two of Cups คุณกับเขามีอายุที่ต่างกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าไพ่ขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวนะคะ Two of Cups ค่ะ สวยงามมากๆเลย ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำ คุณเป็นราชินีถ้วยนะคะ ผู้ซึ่งมี มีความอบอุ่น อ่อนโยนนะคะ จิตใจดี friendly ดูดี มีเสน่ห์น่ารักนะคะ ชอบธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์นะคะ แล้วก็เทจบตัดจบได้เช่นกัน คุณอาจจะชอบอะไรที่มันแบบว่าธรรมชาติ แต่งหน้าก็แต่งธรรมชาตินะคะ เบาๆ ชิลๆ หรืออยู่บ้านก็ไม่แต่งเลยก็ได้นะคะ แต่งตัวน่ารัก แต่งตัวทันสมัยด้วยนะคะ คือแต่งตัวเป็นตัวตัวตนของตัวเอง เอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ และเป็นคนที่มีเซนส์ สัมผัสที่ดีด้วยค่ะ และเป็นคนคิดเยอะคิดมากเช่นกันนะคะ แต่ก็เข้มแข็งนะ ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองอ่อนไหวนะคะ แต่ตัดจบเทจบมาแล้วคือตัดจบเทจบได้เช่นกันทีเดียวนะคะ คนที่เขาหึงหวงนะคะ คนที่เขาหึงเขาหวงคุณที่สุดในชีวิตคนคนนั้นคือ The Sun นะคะ เป็น The Sun เป็น The Sun เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีความเป็นผู้นำ คนที่คุณกับเขาเคยคุยกันเรื่องของการแพลนในเรื่องของเอ่อการแต่งงานไว้ด้วยนะคะ สองถ้วย คุณกับเขามีอายุที่ต่างกันออกมาแล้วค่ะทุกคน King of Pentacles ออกมาแล้วนะคะ ใครหึง ใครหวงคนที่สุดในชีวิต เก้าถ้วยออกมาแล้วค่ะ ด้านหลังไพ่ Temperance นะคะ เป็นราชาเหรียญธาตุดินค่ะ ตัวตนของเขาธาตุดินออกมาแล้ว มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เงียบมาก และเขาเป็นคนที่ดื้อเงียบด้วย อย่างที่บอกค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่าเป็น passion ไฟแล้วก็ดินเลย จริงๆเป็นได้ทุกธาตุ ธาตุน้ำมาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ และก็เป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาทางไกลได้ค่ะ Two of Cups เลยทีเดียว และเป็นคู่กรณีของคุณด้วย ห้าไม้เท้าคือความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันนะคะ เก้าดาบ ความคิดมาก ความกังวล ความวิตกกังวล ความ ความประหม่า หรือว่าความรู้สึกว่าฝันไม่ดีนะคะ แล้วก็ The Hierophant คือคนนี้เขาอยากที่จะจริงจังกับคุณ อยากที่ที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณให้เปิดเผย ให้เป็นไปตามประเพณีนะคะ และก็เป็นเก้าถ้วยด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่โสดอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะโสดสันโดษมานาน อาจจะมีพลังงานของคนที่เคยหย่าร้างก็ได้นะคะ เคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แน่นอนค่ะ เป็นคู่กรณีของคุณแน่นอน เพราะว่าเป็นห้าไม้เท้าที่มีความขัดแย้ง ความทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจกันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะคุณอาจจะเทจบจากเข้ามาด้วยก็ได้ เพราะว่าเป็นราชินีถ้วย และทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกกังวลนะคะ เขาเคยคุยกับคุณเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการสร้างครอบครัวกันไว้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกับคนนี้เหลือเกิน เพราะว่าเขาเป็น passion เป็น passion ของ The Sun ธาตุไฟเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรก หรือว่าชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามีความผูกพัน รู้สึกเป็นพลังงานที่แบบว่าเขามีแรงดึงดูดต่อใจเหลือเกิน คุณจะรู้สึกว่า เหมือนจดจำเขาได้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกไม่ว่าคุณจะเจอกับเขาผ่านช่องทางใด แต่วันที่มาเดทกันคุณจะรู้สึกว่าเขากับคุณนี่ทำไมเหมือนกันจังเลยแม้มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างที่บอกว่าทางไกลอายุต่างกันก็ได้หรือว่าต่างชาติต่างภาษาก็ได้เลยนะคะ และคุณก็อาจจะ plan ในเรื่องของการแต่งงานกันไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอก็ได้ เขาคนนั้นก็คือธาตุดินนะคะ ราชาเหรียญนะคะ ผู้มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองเหลือเกิน อาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารขึ้นไปก็ได้นะคะ ดูภูมิฐานดูมีทุกอย่างพร้อม support ดูแลคู่รักของตัวเองได้ แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นนะคะ เขาก็สามารถที่จะให้คุณได้เช่นกัน เพราะว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง รู้จักทำงานเก็บเงินนะคะ เก็บเงินเก็บออมได้เป็นอย่างดี แปดเหรียญ ขยันทำงานด้วยนะคะ ขยันทำงาน ทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต และราชาเหรียญนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนในตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว ชอบคือชอบ ใช่คือใช่ ตัดคือตัด ตัดก็ตัดได้เหมือนกันนะคะ แต่เขาจะคือดื้อเงียบ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆ และเขาจะมองความสัมพันธ์แบบอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ ไม่ได้ให้ความฝันความมโนอะไรเท่าไหร่ จะนิ่งและเงียบมาก แต่ก็ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพในในความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็มั่นคงรักเดียวใจเดียวกับคนรัก เก้าถ้วยเขาโสดค่ะ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะมีความกังวลด้วยนะ และตัวตนของคุณก็เก้าเหรียญเช่นกัน นะคะ เก้าเหรียญคุณก็สวยสดๆ เขาก็หล่อแบบสดๆ เขาต้องหล่อและเท่ดู friendly มากๆเลย และคุณกับเขาอาจจะมีอะไรตั้งแต่มีความคล้ายกัน มีไลฟ์สไตล์ความคิด หรือว่าไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่คล้ายกันและเหมือนกัน อาจจะชอบธรรมชาติเหมือนกัน ฟังเพลงเหมือนกัน ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นราชินีไม้เท้ากับ ราชา ราชาเหรียญนะคะ ชอบธรรมชาติเหมือนกัน นิ่งๆเหมือนกัน แสดงออกด้วยเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้แสดงออกแบบ ต่างคนต่างกลัวนะคะ จะแสดงท่าทีก็ต้องดูให้ชัดเสียก่อนว่าต่างฝ่ายต่างชอบเราจริงๆไหมหรือว่าเล่นๆก็จะไม่จะไม่เอาความรู้สึกไปแลกด้วยคุณกับคุณกับเขาเป็นแบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เก้าเหรียญคุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆและเก่งฉลาดด้วยเขาก็เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเช่นกันนะคะอาจจะดู มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ทั้งคู่แล้วก็รู้สึกว่าดึงดูดตั้งแต่ครั้งแรกทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้น คุณคือความรู้สึกที่ลึกๆกับระหว่างคนกับเขาทั้งสองคน นะคะเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงจุดๆนั้นของชีวิตอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะและวันเวลาจะนำพาคุณและเขาเดินหน้าต่อไป Temperance คือการปรับความเข้าใจนะคะการปรับความเข้าใจการพูดคุยนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาคู่กรณีของคุณและคนที่เป็นประเด็นของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาเคลียร์กันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเป็นผู้เลือกเราเป็นผู้ตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ คนที่มีความรู้สึกห่างๆนิ่งๆจากคุณนี่แหละ ที่ถอยออกไปคนละก้าวที่มีปัญหากัน ที่มีความห่างไกลกันนะคะ แล้วมีความขัดแย้งมีประเด็นกันขึ้นมาชัดเจนเลยนะคะ อะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่ทะเลาะกัน จะได้ปรับความเข้าใจแล้วก็เดินหน้าหรือว่า move on ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ และแน่นอนคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่า และนี่คือ ใครหึงใครหวงคุณที่สุดในชีวิตนะคะ ราชาเหรียญผู้นี้นี่เองนะ แอบจะคือหึงหวงอยู่ในใจเงียบๆนิ่งๆนะคะ ไม่แสดงออกอะไร แต่ถ้าคนคนนี้รู้ชัดเจนแล้วว่าคุณคือคนที่เขารัก และใช้เวลาความสัมพันธ์ในจุดจุดหนึ่งที่มันสุกงอม เขาจะเทหัวใจและดูแล take care คุณเป็นอย่างดีค่ะและก็คุณโสดเขาก็โสด คุณทำงานเก่งแล้วคุณก็เก่งฉลาดเช่นกัน เพราะฉะนั้นอะไรมันไปต่อได้ เดี๋ยวจังหวะและช่วงเวลามันจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาคุยกันและได้มาเปิดใจเคลียร์กันนะคะ รอการปรับความเข้าใจ รอ รอการพูดคุยกัน เพราะว่ามันเป็นพลังงานของความสุขสมหวังรออยู่ตรงนี้ แต่ว่าต้องทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องรีบ อะไรที่ใช่เดี๋ยวมันก็จะลงตัว อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะ ยังไม่ใช่ หรือที่ยิ่งนานวันเข้าก็จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู wording คำดีกว่านะคะ ว่าอยากจะสื่ออะไรนะ เขาอยากจะพูดอะไรนะคะ ใครหึงใครหวงคุณที่สุดในชีวิตนะคะ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ ตายแล้วนะคะ ไม่หึงไม่หวงธรรมดานะคะ ทุกคน คือแบบว่า คือเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ได้ เป็นคู่รักได้ เป็นคู่ชีวิตได้ แล้วก็ commitment นะคะ The Hierophant อยาก commitment อยาก อยากจริงจังกับคุณ อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเข้า เข้าโบสถ์ เข้าประตูงานวิวาห์ประเพณีนะคะ เพราะฉะนั้น เขารอคุณมากๆเลย และเป็นพลังงานสวยงามมากๆ I hide who I really am from you นะคะ ฉันปิดบังซ่อนเร้นความเป็นตัวตนของฉันกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรู้สึกนิ่งๆตอนนี้มันอาจจะซ่อนเร้นเกี่ยวกับความรู้สึกที่ชอบคุณมาก ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีถ้วยแล้ว เขาชอบคุณมากจริงๆ บางครั้งอารมณ์หรือว่าช่วงเวลาจังหวะมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ขนาดนั้น เขาก็เลยปิดกั้นความรู้สึกตัวเองไว้อยู่นะคะ You came closer than everyone นะคะ คุณ คุณคือคนที่คนเดียวที่เข้ามาใกล้เขามากกว่าคนอื่นเลยอะค่ะ เหมือนกับว่า เขาไม่เคยให้ใคร ได้เข้ามาใกล้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะคะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยจริงๆนะคะ I wish I had treated you better ฉันขอฉันหวังว่าฉันจะสามารถทำ ฉันจะทำให้คุณได้ ฉันจะปฏิบัตินะคะ หรือว่าทำกับคุณได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ปฏิบัติ take care ดูแลคุณให้มากกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ ถ้าก่อนอันนี้คุณทะเลาะกันเนี่ยนะคะ มีความทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน มีความคิดมากนะคะ กันเกิดขึ้น เขาก็อยากที่จะกลับมาได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปต่อ I remember every detail of that day เขาจำได้ทุกโมเมนต์ เขาจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่คุณกับเขาได้เริ่มต้นกันได้รู้จักกันนะคะ คุณสองคนตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอแล้วก็ชื่นชอบกันมากๆ อาจจะคุยเรื่องลูกกันตั้งแต่วันแรก เรื่องแต่งงานกันตั้งแต่วันแรกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานสวยงามมากๆอย่างที่บอกค่ะ พลังงานอะไรที่มันไปต่อได้ เดี๋ยวมันจะมีจังหวะและช่วงเวลาที่ให้คุณกับเขาได้มาคุยและเคลียร์กันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจบอกทุกครั้งว่าขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะเราเป็นผู้เลือกนะคะ ทุกคนนี่คือใครหึงใครหวงคุณที่สุดในตอนนี้นะคะ อยากที่จะคอมมิตเมนต์แต่งงานจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์เปิดเผยว่าคุณเป็นคู่รักของเขาจะแย่อยู่แล้ว รอการเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณนั่นเองค่ะ เพราะคุณก็โสดเขาก็โสดนะตอนนี้นะคะ คนกองเอาไม่ใช่ Random อี พี นี้ของเรานะคะ เก้าถ้วยกับ เก้าเหรียญนะคะ แหมโสดแบบสวยและมีเสน่ห์กันทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ำๆใหม่ สวัสดีค่ะ